สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิวพรสารงาม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/7เลขที่ 11 ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่อง ยุคสมัยเชียงแสนและสมัยล้านนาค่ะ ชื่อปราสาทหินพนมรุ้ง ศิลปะล้านนาหรือศิลปะเชียงแสนหมายถึงศิลปะในเขตภาคเหนือ ทางตอนบนหรือดินแดนล้านนาของประเทศไทย ในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 24 คาดว่ามีการสืบทอดต่อเนื่องจากศิลปะทวารวดีและศิลปะลพบุรี มาตั้งแต่สมัยหริภุญชัย ศูนย์กลางของศิลปะล้านนาเดิมอยู่ที่เชียงแสน เรียกว่าอาณาจักรโยนก ต่อมาเมื่อพญามังรายได้ย้ายมาสร้างเมืองเชียงใหม่ ศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ งานศิลปะล้านนามีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะกายเถรวาท ประวัติของปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทหินพนมรุ้งเป็นโบสถ์ตามละกทิสวะ มีการบูรณะก่อสร้างต่อเนื่องกันมาหลายสมัย ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 15 ถึงพุทธศตวรรษที่ 17 และในสมัยพุทธศตวรรษที่ 8 พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรเขมร ได้หันมานับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน เทวสถานแห่งนี้จึงได้รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายาน ในช่วงแรก ปราสาทหินพนมรุ้งสร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพู ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้งสูง 1,320 ฟุต จากระดับน้ำทะเล ชื่อพนมรุ้งแปลว่าภูเขาใหญ่ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 17 จากจารึกต่างๆ ที่นักวิทยาศาสตร์ได้อ่านแล้ว แต่พอจะสรุปได้ว่าพระเจ้าราเชนทรวรมันที่สอง กษัตริย์แห่งพระนคร พุทธศักราชที่ 1487 ถึง 1511 ได้สถาปนาเทวสถาน ถวายพระศิวะที่เขาพนมรุ้ง ซึ่งในสมัยแรกๆ คงยังไม่ใหญ่โตนัก ต่อมาพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 พุทธศักราชที่ 1511 ถึง 1544 ได้ทรงอุทิศที่ดินและเข้าถวายแด่เทวสถานพนมรุ้ง ในสมัยพุทธศตวรรษที่ 17 นเรธาทิต เจ้านายแห่งพระราชวงศ์มหิทธรบุระได้ปกครองดินแดนแถบนี้ ซึ่งเป็นต้นตระกูลของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ผู้สร้างนครวัดได้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้น และได้ทรงทำบังพตเป็นโยคีณปราสาทหินพนมรุ้ง